ถ้าอยากกินก็เอาใส่จานไว้ข้างนอก
อืม
กิน ถ้าหมดแล้วก็ค่อยไปแบ่งเอามากิน
โอ้ในถาดอย่างนี้เลยยอดแล้ว
โอ้โหทำไมใหญ่ยัง
อืม
สีเหลือง
เอาไปพุ่น
อลังการมากเลยโอ้โห
มาขึ้นนี่มานี่
อุตส่าห์นั่งลงแล้วยกขึ้นไปเลย โอ้โห
น่าเกลียด
พี่กบกินอะไรคะ
อืม
กินบุ้ง
<laughs> โอ้โห เมล็ดมันนะคะเมล็ด
อันนี้นี่นี่นี่อ่ะ
เอาไว้ต้ม
อืม
อันนี้ขนุนหนังใช่ไหม
อ่า
อืม
อยู่ไร่วิบูลย์เพ็งนะคะ
ขนุนภาพยนตร์
อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลย
ขนมจำจัน
อืม
ขนมภาพยนตร์เหรอ
กิน
อืม
อืม
โอมุกนะคะ
สบายเลยเจ๊
ขนมขนมจำจัน
เจ๊จะกินยังไงเจ๊จะจะทำยังไงเจ๊ก็ทำเลย
ขอดูหน่อย ป๊าบ
อร่อยหวาน
อันนี้คือ ขนุน
กินอิ่มเลยนะ
ขนุนที่หวานที่สุด
อืม
ของเขาชะเมาอยู่ไร่วิบูลย์เพ็งนะคะ หวานเจี๊ยบ
จ้ะ
คนชิมอยู่นู่นนะคะ ต้องถามน้องนุกว่า อร่อยไหม
ทำไงก่อนทำไงก่อนฮะหัวเราะยัง
โอ้โห น้องนุกก็กินเหรอคะอ้าหมดจานเลย
หัวเราะยัง
หมดจานเลยคุณน่ะเขาอวดเงินเขาป้าดมีเงินด้วย
นานๆจะได้กินขนุนกินขนุนจุใจ
โอ้โห
โอ้กินจนจุใจอ่ะ
อิ่มไหม
อืมกินจุใจเลยวันนี้
ไอ้พาให้มันหน่อยเนี่ยพาพาให้มันเกึ่งๆให้มันติ่มหน่อย อืม
เออน้องนุกขอ
โอ้โห
น้องนุกขอใหญ่เลยดูนี่เขาอยากกินเออ
ไหนลองกิน เออไหน
ไม่
นุก
ไหนมานี่
เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้วนะ
นี่นี่นี่
ไม่เอาแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวลองดู
นี่
จุใจเลยเนี่ย
กว้างไปหน่อย
เนื้อมันนุ่มๆนะ
อือหือ
ถ้าหมดแล้วก็ค่อยเอามา
อืม
กินหมดหรือยัง
ขอชิมด้วย
ไม่พอแล้วนะ ฮะพอแล้วนี่
นี่นะคะเนื้อเขาจะนุ่มๆนะคะขนม
มัน
ขนมบ้านเราเรียกแบบนี้ เนี่ย
พี่กินไหม
อือ
หนัง
อ๋อมันเป็นแบบหนังๆ
เดี๋ยวไปเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อืม
เวลาเคี้ยวมันจะนุ่มๆหนุบๆหวานๆเจี๊ยบๆเย็นๆหวานๆชื่นใจ
อืม อืมอืมอร่อย อืม
หวานแบบ หวานเจี๊ยบๆ
หวานมาก
ปลูกเองนะคะต้นนี้ อืม หวานจริงๆ หวานจริงๆเลย นะแซ่บดีเด้อ โหกินกินแล้วต้องขออีกนะคะ มันนุ่มๆเนื้อนุ่มๆเนื้อหนัง นะอดใจไม่ได้นะคะอืม
อืม อือหือ
ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ดูแลเขาเลยนะคะ ปล่อยให้เขา เป็นลูกแบบนี้
เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติออร์แกนิกนะคะ พอไปขึ้นมานะคะ ปล่อยให้มันสุกพอมากินอีกทีโอ้โห
อืม อืม
นะคะอลังการมาก
อืม
มันหวาน
ใครเป็นคนขึ้น
หวานเจี๊ยบๆหวานแบบ หวานดูแบบโอ้โหหน้าแบบ
ใครเป็นคนขึ้นใครเป็นคน
กินอร่อย
เก็บมา
ใครเป็นคนปัก
อืมใครเป็นคนปอกบอกให้หมด
อืม
ใครคนชิม
เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมันนะคะ
ฝ่ายชิมคือใคร
เดี๋ยวพาไปดูต้นขนุนนะคะ โอ้ข้าง
ฝ่ายชิมคือใครน่ะฝ่ายชิม
อร่อยจริงๆหวานมากนะคะ
จำได้เลยนะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพามาชมต้นขนุนของเรานะคะที่ปลูกไว้จนลืมนะคะตอนนี้เขาก็มีลูกให้เราได้กินแล้วนี่ยังมีอีกต้นยังมีอีกต้นหนึ่งเม็ด ยังมีอีกลูกหนึ่งนะคะที่อยู่ข้างบนนะนู่น โอ้หวานจนติดคอเลย อ่ะนี่นะคะลูกของเขา เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะต้นของเขาก็ไม่ใหญ่มาก อันนี้นะคะขนุนเมื่อกี้ที่กินไปนะคะลำต้นเขาก็ประมาณนี้นะคะไม่ใหญ่มาก นี่ประมาณมือเรากำได้นะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นริ้วๆลอยๆแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะต้นขนุนนะคะพันธุ์อะไรเนาะนี่ นะคะ นี่นะคะลำต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ใหญ่มากแต่มันสูงแบบนี้นะคะ มันคู่กันกับต้นมะเฟืองนะคะ หรือว่ามันติดกันเกินไปหรือเปล่านะคะกับต้นไม้มันเลยลำต้นมันไม่ใหญ่ เนาะ ถ้าใครทราบก็คอมเมนต์ได้นะคะเขาจะเป็นต้นยาวๆแบบนี้นะคะแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปนะคะ เมื่อกี้พี่กบบอกว่าเป็นขนุนหนังนะคะถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะว่าเป็นพันธุ์อะไรก็ คอมเมนต์ได้นะคะมันจะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้ นะคะลำต้นมันจะเล็กๆแบบนี้นะเนื้อของเขาก็จะเป็นริ้วๆแบบนี้นะคะ นี่ นะคะอันนี้คือต้นขนุนของเรา เนาะ เพิ่งจะได้กินลูกมันเมื่อกี้นี่เองนะคะอยู่ข้างบนมีอีกนะคะ มีอีกลูกหนึ่งนี่นะคะเห็นไหมมันอยู่ข้างบน โอ้ยนะสูงมากนะคะ <laughs> นี่นะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะเฟืองนะคะต้นมะเฟืองต้นนี้นะคะปลูกไว้นานมากนะคะ อันนี้ก็เอามาจาก พี่โรดของเรานะมะเฟือง นะคะได้มาปลูกมาต้นหนึ่ง ก็รอดู รอดูนะคะว่าเขาจะมีลูกตอนไหนนะคะ นี่ โอ้ยออกดอกแล้วนะคะมะเฟืองของเราเดี๋ยวก็จะได้กินแล้ว เนาะ นี่นะคะพามาชมต้นขนุนอยู่ใน ใกล้ๆกันกับมะเฟืองคู่กันแบบนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะพาไปชมขนุนของเราค่ะ ขอฝากกดแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบีก็ขอยุติเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีค่ะ